คุณหมอคะ ก่อนออกงานใหญ่มีเคล็ดลับเตรียมความสวยยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ เคล็ดลับเตรียมความสวยก่อนออกงานใหญ่สไตล์หมอนะคะ ก็คือว่าหมอจะวางแผนล่วงหน้า สาม เดือนเลยค่ะ สาม เดือนก่อนออกงานนะคะ หมอจะเริ่มต้นกระชับใบหน้าตัวเองนะคะ ด้วยไม่ Ulthera ก็ Thermage ค่ะ ตรงไหนที่หย่อนที่เป็นกระเปาะยังไม่ firm นะคะ หมอก็จะใช้เครื่องนี้แหละค่ะในการกระชับใบหน้านะคะ ถัดมานะคะ สอง เดือนก่อนออกงานค่ะ คราวนี้นะคะ หมอจะให้เวลากับฟิลเลอร์ค่ะ ฟิลเลอร์นะคะจะเป็นการเติมเต็มแก้ไข volume loss นะคะ เป็นการปรับโครงสร้างใบหน้า part ลึกนะคะ ที่หมอเลือกเติมฟิลเลอร์หลังทำ Ulthera หรือ Thermage แล้วนะคะ เพราะว่าหมอค่ะต้องการให้ใบหน้านะหดแล้วก็กระชับไปก่อน ถ้าใบหน้าหดแล้วก็กระชับนะคะ คราวนี้หมอจะรู้เลยค่ะว่าตรงไหนยังมี volume loss ตรงไหนควรวางด้วยฟิลเลอร์ทำให้หนึ่งละพอเติมฟิลเลอร์ออกมาแล้วสวยกว่า แล้วก็สองใช้ยาน้อยกว่าค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ step สุดท้ายก็คือ หนึ่ง เดือนก่อนออกงานค่ะ คราวนี้นะคะเป็นหน้าที่ของ Botox แล้วค่ะ Botox นะคะทำหน้าที่เก็บริ้วรอยลดรอยตีนกา ลดรอยเวลาแสดงสีหน้าหรือว่าลิฟต์กรอบหน้าค่ะ ที่ทิ้งไว้ หนึ่ง เดือนก่อนออกงานนะคะ เผื่อว่าจะมีรอยช้ำหรือ Botox ยังไม่เซ็ตตัวค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นเคล็ดลับการปรับรูปหน้าก่อนออกงานสไตล์หมอนะคะคำนวณมาแล้วค่ะ ถ้าเกิดเราวางแผน สาม เดือนล่วงหน้าก่อนออกงานนะคะ รับรองค่ะ สวยปังไม่มีโปะแน่นอนค่ะ